แข็งแกร่งความเด่นไม่ว่าคุณจะเป็น Human Torch หรือว่าจะเป็น Mister Fantastic ยังไงก็ต้องมีแก้วสุดแฟนเลยและที่สำคัญตามที่เขาเขียนเลยครับ Glow in the Dark เรืองแสงได้ด้วยจ้า โอ้โห Fantastic ไปอีกนะครับ Heroes Protectors Explorers และ Scientists นะครับผม รวมสี่ character ความเป็นคนกายสิทธิ์ของ Fantastic Four ครับผม อ่า ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผม ความพิเศษของเรายังมีอีกนะครับ ในส่วนของการช็อปนะครับผม เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปดูบูธอีก สอง บูธนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าของน่าสะสมมาก อ่า ห้ามพลาดนะครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้กับ The Fantastic Four First Step จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่ บอกเลยว่านี่แหละครับ มากันต่อครับทางนี้เลยนะฮะ นี่ก็ของไม่ว่าคุณจะเป็น Human Torch หรือว่าจะเป็น Mister Fantastic ยังไงก็ต้องมีแก้วสุดแฟนที่นี่นะครับ ทุกคนที่ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ของ The Fantastic Four First Step ที่ Major Cineplex นะครับ ทุกคนนะครับสามารถเอาบัตรมาแลกรับสิทธิ์เข้างานได้เลยนะครับหนึ่งตั๋วหนึ่งคน และเป็นธรรมเนียมของ Marvel Studio นะครับผมไม่มีผมคนเดียวอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ต้องมีกับ